สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงวิบากกรรม ที่ทำให้ความรักไม่สมหวัง วิบากกรรมคือกรรมที่ติดตัวเรามาตั้งแต่กำเนิด เป็นผลมาจากกรรมที่เคยทำมาในอดีตชาติ ทำไมเราถึงไม่สมหวังในความรัก ลองมาดูกันนะคะ ว่ามาจากสาเหตุอะไรบ้าง จะมีวิธีลดกรรมหรือแก้กรรมได้อย่างไร หนึ่ง เจ็บปวดทรมานใจ เพราะการรักข้างเดียว สาเหตุของกรรม เกิดจากเมื่อในอดีตชาติ เคยแอบคิดแค้นพยาบาท หรือลบหลู่ดูถูกผู้ที่แอบรักเรา กรรมจากการทำร้ายคนคนนั้นทางจิตใจ โดยคนผู้นั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย สามารถส่งผลให้ในชาตินี้ เราเจ็บปวดใจ จากการแอบรักเขาข้างเดียว โดยเขายังไม่รู้เรื่อง และไม่รับรู้อะไรในชาตินี้ วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม กรรมชนิดนี้ แก้ได้ หากเรารู้ตัวแล้ว ว่าผลกรรมมาจากการที่เราคิดไม่ดีต่อคนผู้นั้น ให้เราทำใจว่าเป็นเพียงแค่กรรมเก่า และอธิษฐานจิตขออโหสิกรรมกับเขา แล้วให้หมั่นทำบุญอุทิศให้เขา กรรมชนิดนี้เกิดจากใจของเราเอง ก็จะต้องพยายามให้จบที่ใจของเราเองด้วย สอง สูญเสียคนที่เรารัก แบบจากกันตลอดไป เพราะเขาเสียชีวิต สาเหตุของกรรม เกิดจากอดีตชาติ ที่คนที่เรารัก ได้กระทำกรรมหนัก โดยการตัดชีวิตคนอื่น อาจจะเป็นการฆ่าคนหรือสัตว์ที่รักกันอยู่ให้แยกจากกัน ตัวเราเองแม้ไม่ได้เป็นผู้ลงมือทำ แต่อาจเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด หรือรู้เห็นเป็นใจกับคนรัก ดังนั้น เมื่อคนรักของเราตายไป เราจึงได้รับกรรม เป็นความเศร้าโศกทรมานใจในการจากไปของเขา วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม ต้องทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆ ที่กำลังจะถูกฆ่า เช่นไถ่ชีวิตโคกระบือที่กำลังจะถูกฆ่า หรือไปซื้อสัตว์อย่างปลาหน้าเขียงที่ตลาด ที่กำลังจะถูกฆ่าเพื่อปรุงอาหาร ให้สัตว์เหล่านั้นได้กลับไปใช้ชีวิตตามธรรมชาติต่อไป หรืองดกินเนื้อสัตว์สามเดือน จนถึงตลอดชีวิต หากทำได้ยาก อาจเริ่มจากการกินสัตว์เล็ก เช่นกุ้งหอย ปลาเล็ก ไข่ และเลิกกินสัตว์ใหญ่เช่น ไก่ หมู วัว ควาย พร้อมอธิษฐานจิต แผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งคนที่เรารู้จัก ผู้ที่ได้จากไป รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรของเรา หลังจากการทำบุญต่างๆ เช่นการใส่บาตรถวายสังฆทาน บริจาคโลงศพ ทำบุญกับเด็กกำพร้าหรือผู้พิการ สาม ได้คู่ที่เลวร้าย สาเหตุของกรรม เกิดจากในอดีตชาติ เคยทุบตีหรือทำร้ายกันมาก่อน หรืออาจเคยทำเรื่องเลวร้ายมาด้วยกัน ในกรณีกรรมที่เป็นความแค้นต่อกัน อาจเกิดจากการเคยข่มขืนเขา หรือฆ่าเขา หรืออีกกรณีหนึ่ง อาจเคยมีเรื่องบาดหมาง ทำให้เขาผูกใจพยาบาท โดยที่เราไม่รู้ตัว กรรมชนิดนี้ คู่ครองอาจดีในช่วงแรก หรืออาจส่อแววแต่แรก แต่อย่างไร สุดท้ายก็จะทำให้เราเป็นทุกข์ เพราะอาจไม่ใช่คู่แท้หรือคู่บุญ แต่เป็นคู่กรรมที่ต้องเกิดมาชดใช้กันและกัน วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม หากเป็นคู่เวรคู่กรรม ที่เกิดจากการมีบาปกรรมมาก ให้หมั่นชวนกันไปทำบุญ หรือพยายามทำดีกับเขาให้มากๆ แผ่เมตตาให้เขา และตั้งจิตอธิษฐาน ให้เขาเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุข และกลับตัวกลับใจได้ โดยให้ทำบ่อยๆ แต่หากเป็นคู่แค้น เหมือนที่พระพุทธองค์เจอกับพระเทวทัต หากรู้ตัวให้รีบหนีห่างออกมา เพราะคู่แค้นจะไม่เหมือนคู่กรรม คู่แค้นจะจองเวรเอาเรื่องอย่างเดียว หากเพียงเบาบาง ก็จะทำร้ายเราจนหมดเวรหมดกรรมต่อกัน แต่หากหนักๆ อาจฆ่าเราถึงตายได้ โดยเราอาจจะต้องหาทางระงับไม่ให้เกิดการจองเวรจองกรรมกันอีก โดยให้พยายามอดทน ไม่จองเวรกลับ หรือให้บาปกรรมยุติ เช่นบวชพระ หรือบวชชี อาจเป็นชีพราหมณ์ก็ได้ สี่ ได้คู่ครองที่เป็นคนมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือได้เป็นเมียน้อย เมียเก็บ สาเหตุของกรรม มาจาก ในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ เคยทำผิดศีลข้อที่สาม คือ ชอบเสพกามกับผู้ที่มีเจ้าของ หรือประพฤติผิดทางธรรม เช่นมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับลูก เมียหรือสามีคนอื่น โดยทำให้ครอบครัวผู้อื่นเกิดความร้าวฉาน หรืออาจเป็นจากการที่เรามีเจ้าของอยู่แล้ว แต่ทำผิดกับคนรักของตนเอง หรืออาจเคยข่มขืน ขืนใจเขา หรือเคยอธิษฐานจิตร่วมกันมาก่อน ว่ากี่ชาติขอให้ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ซึ่งถ้าคู่ที่เราอธิษฐานร่วมไว้นั้น มีกรรมร่วมกับผู้อื่นมากกว่า หรือก่อนที่จะพบเจอเรา เราเข้าไปภายหลัง ย่อมกลายเป็นเมียน้อย เมียเก็บ หรือได้คู่ครองเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว วิธีลดหรือแก้กรรม หากรู้สึกและมีสติ ก็สามารถหยุดบาปในปัจจุบันได้ ให้พยายามออกห่างจากสภาพที่เป็นอยู่ และหมั่นสร้างบุญ โดยการถวายของเป็นคู่ เช่น รองเท้า ธงคู่ เทียนคู่ แจกันคู่ หรืออาจเป็นเจ้าภาพ ช่วยเหลืองานแต่ง และอาจจะต้องอุทิศบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ที่เคยมีบาปกรรมต่อกัน และอโหสิกรรมทุกครั้งที่ทำ ส่วนวิธีแก้กรรมที่ดีที่สุด คือการถือเพศพรหมจรรย์ เช่น ถือศีลแปด และบวชชีพราหมณ์ หากเป็นผู้ชาย ก็สามารถบวชพระได้ อาจกำหนดเวลาที่ถือศีล และบวชไว้ที่ แปด วัน ยี่สิบ วัน สอง เดือน หรือแล้วแต่ความสะดวก ห้า กรรมต้องพลัดพรากจากคนรัก โดยคนรักยังมีชีวิตอยู่ สาเหตุของกรรมมาจาก ในอดีตชาติ เคยพรากลูกพรากเมียคนอื่น หรือได้วางแผนยุยง ให้บ้านเมืองและหมู่คณะ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่รักกัน ต้องพลัดพรากแตกแยกกัน กรรมชนิดนี้เกิดขึ้นเพราะเราและคนที่เรารัก อาจเป็นคนร่วมกันทำในอดีตชาติ หรืออาจจะกระทำฝ่ายเดียว อีกฝ่ายหนึ่งสมรู้ร่วมคิด ทำให้ในชาตินี้ ทั้งคู่ต้องแตกแยกจากกัน ไม่มีทางกลับมารักกันได้ หรือยังรักกัน แต่ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม หากต้องพลัดพรากจากครอบครัวและบ้านเมือง แสดงว่าเป็นบาปกรรมหนัก อาจเป็นกรรมที่ทำให้ประเทศชาติ และคนในชาติต้องแตกแยกร้าวฉาน ต้องอดทนรับกรรมที่เกิดขึ้น เพราะบาปที่เกิดขึ้นหนักมาก บุญที่ทำไม่อาจผลักดันให้บาปหายไปโดยง่าย แต่ก็ลดกรรมด้วยการทำบุญตลอดเวลา ชาตินี้ก็อาจมีโอกาสที่กรรมตรงนี้จะหมดไป โดยไม่ต่อยอดถึงชาติหน้า ให้เน้นทำบุญที่ส่งเสริมให้เกิดความปรองดองขึ้น เช่นอาหารเด็กกลางวัน โครงการช่วยเหลือเด็กบ้านแตก หรือเด็กกำพร้า และเงินที่ได้ให้บริจาค ไม่ควรมาจากการโกงกิน หรือโดยมิชอบ หลังจากทำบุญทุกครั้ง ให้อธิษฐานจิต ขอให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ และหากรู้ว่าการกลับคืนมาของคนที่เรารัก ไม่สามารถเป็นไปได้ ก็ให้ทำบุญแผ่ส่วนกุศล ไปถึงคนที่เรารักบ่อยๆ เพื่อให้ชีวิตเขามีความสุข และให้หมั่นอุทิศตัวทำบุญเพื่อสาธารณประโยชน์ด้วย หก กรรมต้องเจ็บตัวหรือเจ็บใจเพราะความรักเป็นประจำ สาเหตุของกรรม เกิดจากในอดีตชาติ อาจเคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้คนมากมาย หรือเคยทรมานทาส ทำร้ายร่างกายผู้อื่นไว้ ทำให้ชาตินี้ต้องมารับวิบากกรรม กรรมชนิดนี้จะรวมการเจ็บตัวและเจ็บใจเข้าด้วยกัน วิธีการลดกรรมหรือแก้กรรม ให้อดทนรับกรรม ให้อธิษฐานจิตว่า ยินดีรับผิดแล้ว ยินดีให้ลงโทษ เป็นไปตามกรรมที่เคยได้ก่อขึ้นมา ในอดีตชาติ และขอขมา ขออโหสิกรรม และขอให้บุญที่ทำ จงแผ่ไปสู่เจ้ากรรมนายเวรและคู่กรณี หรือคนรักที่ทำให้ต้องเจ็บตัวและเจ็บใจทุกๆท่าน ให้ท่านเหล่านั้นจงมีความสุข และเมื่อมีโอกาส ให้ทำบุญโดยการช่วยเหลือการแพทย์ต่างๆ ไม่ว่าจะด้วยทรัพย์หรือแรงกาย หรือการบริจาคเลือด เพื่อตั้งจิตอธิษฐานผลบุญ และแผ่เมตตาไปให้ทุกๆคนที่เคยมีเวรกรรมต่อกัน เจ็ด หากชาตินี้คุณมีชีวิตคู่ที่ไม่ราบรื่น ทะเลาะกันประจำ เกิดจากเมื่ออดีตชาติ คุณเคยทำบุญร่วมกันมา โดยที่ไม่ได้เต็มใจ หรือเมื่ออดีตชาติ เคยเป็นคู่กันมาก่อน แต่ขาดความปรองดอง ไม่สามัคคีกัน ไม่เคยอธิษฐานจิตร่วมกัน วิธีการลดกรรมหรือแก้กรรม ควรหมั่นทำบุญ และอธิษฐานจิตร่วมกัน เช่น สวดมนต์ ตักบาตร เป็นเจ้าภาพงานบุญร่วมกัน โดยทำบุญร่วมกันเป็นประจำ จะช่วยบรรเทากรรมได้ แปด เป็นคนไม่มีเสน่ห์ ไม่มีคนมารัก เกิดจากเมื่ออดีตชาติหรือปัจจุบันชาตินั้น ชอบมีอคติกับผู้อื่น คิดร้าย มีนิสัยที่ไม่เป็นมิตร และชอบให้ร้ายผู้อื่น วิธีการลดกรรมหรือแก้กรรม ในชาตินี้ให้หมั่นทำบุญ ทำจิตใจให้เบิกบาน มองโลกในแง่ดี และคิดดีต่อผู้อื่น สร้างบุญด้วยการเอื้อเฟื้อ มีจิตใจไมตรีต่อผู้อื่น